เน่ภาษาอังกฤษเนี่ยพอได้ไหม
ก็ พอได้อยู่
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
อิโต้
ก็เป็นอีโต้
จริงๆมันต้องเรียกว่ามีดแต่ว่าไม่เมื่อกี้โดนโหโดนขัดจังหวะแล้วไม่มีสติก็เลยพูดว่าอิโต้ไปเลย ไม่ ดมหรือกินครับยาดม <laughs> คือมันกิน
ต้มหรือกิน
มันก็ต้องแหมว่าไปก็เคยกินอยู่นะแบบมันขมๆเย็นๆน่ะมันไม่ได้ตั้งใจจะกินแต่ว่าแบบ
ฮะ เออ เผยหยอกเข้าปากปะ
มัน ก็คือเหมือนเอามือไปแบบติแบบเช็ดจมูกแล้วก็เอามาแบบ มันลงมาที่ปากอ่ะ
ปาดปากอะไรเงี้ยเหรอ
มันลงมาที่ปากมันก็เย็นๆขมๆแต่ไม่อร่อยบอกเลยอย่าหากิน
Are you serious?
เนี่ยว่ามันก็ดูไม่น่า อร่อยอยู่แล้วปะ
คนปกติเขาคงไม่กินกันนะเนาะ
จริงเนี่ยว่าคนปกติไม่น่ากินกัน
ว่าปุ้ยเหรอ
กำลังไป
กำลังไปนี่แบบพรที่ได้ยินแล้วจะรู้สึกว่ามีพลังปะ
อะอะไรนะ
กำลังไปที่เวลาได้ยินแล้วเรารู้สึกมีพลังปะ
นั่นกำลังใจ ใช่ไหม เออ ในที่สุด
ข้ามไปโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วชาวตูฟังสิ ผู้ถือมีดพร้อมไล่ตีทุกคนนี่ไม่ใช่มีดธรรมดานะคะ
นี่เป็นมีดอีโต้
เน่ ภาษา อังกฤษเนี่ยพอได้ไหม
ฮะ
เน่ภาษาอังกฤษเนี่ยพอได้ไหม
ก็ พอได้อยู่
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
อิโต้
ก็เป็นอีโต้
จริงๆมันต้องเรียกว่ามีดแต่ว่าไม่เมื่อกี้โดนโหโดนขัดจังหวะแล้วไม่มีสติก็เลยพูดว่าอิโต้ไปเลย
ไม่
โถ่แทนที่จะได้เล่นมุกเอาใหม่เอาใหม่ มีด
อีโต้
เตา เตาเตาอะไรเตาอะไร
ตับอีโต้
เตาอังโล
อ๋อ เออเออนี้เนี่ยไม่ทันเนี่ยเคยเห็นมุกมันจบแค่ที่อีโต้เฉย
โอ้ อวดเงินกันเต็มอวดเงินกันเต็ม
ๆโอนเงินกัน
ถ้าเงินเยอะก็ตายก่อนเด้อไปออกของเดี๋ยวจะสู้บ่ได้ แต่ไม่ต้องไปแจกนะหมายถึงว่าให้ไฟแล้วตายซะ
Nope.
หยิบเด้
มีการสั่งหยิบเด้ด้วยนะ
ก็เมื่อกี้ปูแบบ กันให้แบบหยิบเด้ไม่หยิบสตรีมมันจะตายแล้ว
ไม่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 
อะไรอะไรเนี่ยทำอุปกรณ์เหรอ
ยอเปะ ไม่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 ตรงนี้ระวัง ปิ้ว
อ้าวตุยเย่กันหมดเลย
มันถึงเวลาแล้วปู้กลับบ้าน
เวลาอะไรไม่กลับไม่ไป
กลับบ้าน
ปูไม่กลับ กลับแล้วจะเอาอะไรกิน <laughs>
กลับแล้วจะอะไรกิน ว่าแล้ว